ครับในสาเหตุของการแข่งขันนะฮะในรุ่นนี้เราก็ทราบกันดีนะครับ ในรุ่นหอมหวลกลิ่นทูทีนั้นนะฮะนอกเหนือจาก เราจะได้ผู้สนับสนุนนะฮะ ในส่วนของผู้สนับสนุนในการจัดการแข่งขันในการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing นะครับซึ่งมีผู้สนับสนุนนะให้กับเรานั้นก็ขอบคุณนะฮะทั้งในส่วนของ การกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาพันธ์และสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะฮะบริษัทอีเดมิสึอพอลโลประเทศไทยจำกัด บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะฮะบริษัทคอมโมโตจำกัดบริษัทอินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะฮะบริษัทหัวฟงรับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนนะฮะบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด บริษัทสยามซัสเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดแล้วนะฮะนั่นคือรายการนะครับในส่วนของในรุ่นของการแข่งขันในรุ่นหอมหวนกลิ่นทูทีนี้ก็ต้องขอบคุณพิซโซนครับ จี เอช กูฮุยนะฮะ เอ็ม เอฟ แซด Racing นะฮะสปีดแปดร้อยเฮงสกรูเสียเก๋อะไรแต่งสวิต นะฮะแล้วก็ลูปเจ็ดหนึ่งครับ ดี ดี ซี Sprocket โบชิไทยแลนด์ไทก้า ซีอูดเฮลเมต ที เอช หมวกกันน็อกปั๊มอะไหล่เซ็นเตอร์ฮิปโป ซี ดี ไอ แอล ซี Racing บี เอ พี Racing Six Speed Part Hero Win Screen Thailand Circuit FMST Hot Time อะไหล่ตลาดพูนทรัพย์ครับและนอกเหนือจากนั้นแล้วผู้ที่เข้าอันดับที่หนึ่งในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ จะรับพิเศษนะฮะกับผลิตภัณฑ์เบรกหน้า เอ็ม เอฟ แซด Racing ครับมีแถมให้อีกด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้าที่หนึ่งในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบหอมหวนกลิ่นทูทีจะรับหมวกกันน็อกซีอูสอ่าซูดนะฮะซูดขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับซูดเฮลเมตนะฮะ ซูดเฮลเมตนะฮะก็จะได้รางวัลเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยครับตอนนี้ก็ Sighting Lap เข้าสนามนะครับหมายเลขสิบเก้า เข้ามาก่อนเลยนะฮะตอนนี้สำหรับหมายเลขสิบเก้าเป็น สปอร์ตหนึ่งร้อยห้าสิบ underbone นะครับ หมายเลขสิบเก้าเข้ามาธนงศักดิ์ถิ่นทรครับ สปีดแปดร้อย คาวเทคฮาวลีนยัวซ่าเจ๊สาวหมูกระทะจากสุราษฎร์ธานีครับ เริ่มทยอยกันมานะฮะ Sighting Lap เข้ามาครับเดี๋ยวกล้องของเราไม่รู้จะใจดีไปทีละคันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้ากล้องไปไม่ได้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ หมายเลขเก้าสิบเก้าที่เห็นในจอนะครับ สำหรับสิริชัยยนต์เกิดนะฮะจากสีเกพันท้ายช่างนิ่มหนองแคอู่ช่างอาจยนตการในพี่เลนนาวินโมเดลอำเภอสองเมืองนะฮะ หมายเลขแปดสองครับคนนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ฮะ สำหรับสู่ไทยแชมป์ซับ East เอ็น เจ ที Racing Team พี ซี เอ็ม สองพันยี่สิบเอ็ด Six Speed Part นครปฐมครับ แหมมีชุดกันฝนด้วย หล่อกว่าใครเพื่อนเลยนะ ตอนนี้ก็ภาพกล้องอาจจะยิงไกลนิดนึงนะครับ ก็ยังมีฝนแล้วก็ใช้ถุงดำคุมนะฮะ ป้องกันฝนให้ท่านผู้ชมได้ชมการแข่งขันกันนะครับเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับ ก็มีอุปกรณ์ป้องกันนะฮะ อาจจะไม่ครบทุกคันนะครับเพราะกล้องอยู่ไกลพอสมควร แม่แซวมากันใหญ่เลยนะฮะมัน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 ฝนตกมันตรงไหนอ่ะ ลองขี่ดูไหมฮะ <laughs> แล้วก็สอเลสซิ่งสุราษฎร์ประทีปทองศรีบอกห้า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 ราดห้าพัฒนัน แดงดันนะฮะสองสองสี่ครับ มโนสุกลำชัยวังน้อยพินุจับเลสซิ่งสุราษฎร์ตรังนะครับหมายเลขสิบห้านั้นเป็นเอกชัยวรดับนะฮะซิกสปีดเลสซิ่งทีมครับ เดี๋ยวรายงานผลด้วยนะครับเราจะแข่งกันกี่รอบนะฮะจากเดิมหกรอบ การแข่งขันเหลือห้ารอบการแข่งขันเหลือห้ารอบ ขอแจ้งเลยนะครับ นายสนามนะครับพิจารณาแล้วฝนยังลงนะครับเหลือการแข่งขันห้ารอบ ชูศักดิ์ศรีสุขครับคลองเต็งเลสซิ่งลงกึงมงคลนครศรี จี เอส เอ็ม เลสซิ่งพิตังสุมณีชอธนพัฒน์สอธีรกิจไพศาลเลสซิ่งทีมตรังครับ ก็คันนี้ก็ซูซูกิ อาร์ จี แกมมาคันเดียวฮะในสนาม แล้วก็นานมากด้วย แล้วก็แรงซะด้วยนะฮะไม่ธรรมดา สำหรับชูศักดิ์ศรีสุขครับ อเวจีนั้นมัน อาร์ จี วี คนละรุ่นกันนะนี่มัน อาร์ จี แกมมา เขาเรียกว่าสวิงอาร์มวงเดือน แหมไม่น่าเกิดศูนย์เจ็ดเลย ไม่รู้จักอเวจีซะแล้ว อเวจีเป็น อาร์ จี วี เป็นจรวดทางเรียบ ส่วน อาร์ จี Gamma เนี่ยเป็นรถที่ถัดมานะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เอาละครับตอนนี้จะมีการ ให้ warm up ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้อง warm up หนึ่งรอบนะครับ ตัวไทยแชมป์ซับครับ ชูศักดิ์ศรีสุขเมื่อวานเราได้เห็นแล้วนะครับ โอ้โห ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้ย น้ำกระจาย แม่ใส่กันแบบหมดแม็กเลยทางตรงนี่โอ้โหบีจัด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 ชูศักดิ์ศรีสุขโอ้โหเล่นเสียวอีกแล้วใช่เปล่าไม่ใช่ชูศักดิ์เออใช่จริงๆด้วย อ๋อไม่ใช่เอ้าใจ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 เย็นใจเย็นใจเย็น แหมในรอบ warm up นะ แหมอ่านี่แหละครับต้องมีการ warm up เพราะอะไรฮะจะได้รู้นะฮะเมื่อคุณใช้ความเร็วพอสมควรเนี่ย อันตรายแค่ไหนนะฮะฉะนั้นในเรื่องของคันเร่งสำคัญนะครับในการควบคุมคันเร่งในการเดินคันเร่งเทคนิคต่างๆเนี่ยนะฮะก็ ถ้าจะบอกว่าถ้าเป็นผมให้ผมพูดตรงนี้นะครับพูดแบบ ไม่ปิดเลยนะฮะสุรไทยแช่มทรัพย์ประสบการณ์มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ น้ำนะฮะแล้วก็ประสบการณ์ของการขับขี่นะฮะไปขับขี่ระดับอาเซียนเอเชียมาเยอะ นะครับและแข่งระดับโลกมาด้วยนะฮะก็มาร่วมสนุกกับน้องๆนะครับใช้รถ Honda เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะก็เป็นลีลาการขับขี่ที่ทุกคนต้องใช้ทักษะในการขับขี่นะฮะการเดินคันเร่ง นะฮะก่อนที่จะเดินออกจากโค้งหรือการใช้เบรกนะฮะ ถ้าเป็นยุคผมเนาะอันนี้ก็พูดกันตรงๆเลยว่าผมจะใช้ Engine Brake นะฮะก็คือการใช้เกียร์ นะฮะในการเบรกล้อหลังจะไม่ใช้เบรกหลังเลยนะฮะผมใช้เบรกหน้า จากเดิมที่เคยใช้ แปดสิบ ผมก็จะลดเหลือ เจ็ดสิบ นะฮะแล้วก็ในการ change เกียร์หรือว่าในการ engine brake ก็จะลงแบบปล่อยคลัตช์ให้นุ่มนวลที่สุดนะครับปล่อยคลัตช์ให้นุ่มนวลที่สุดถามเฮียชิงก็ได้ เฮียชิง เวลาปล่อยคลัตช์เนี่ยต้องปล่อยทีเดียวหรือว่าค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยดีครับ <laughs> ถ้ากำคลัตช์นี่ต้องค่อยๆปล่อยนะฮะหลังจากที่ change เกียร์ใช้ engine brake เนี่ยถ้าปล่อยทันทีเนี่ยมันก็เหมือนเราเบรกหลังแบบ เข้าไปทั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฉะนั้นในการ change เกียร์เราก็ต้องค่อยๆปล่อยคลัตช์เบาๆนะฮะเป็นการละมุนละม่อมกับเครื่องยนต์นะฮะให้เครื่องยนต์นั้นเดินเรียบนิ่งที่สุดนะฮะ ฉะนั้นล้อหลังนี่สำคัญนะฮะสะบัดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับใจหายแวบใจหายแวบ อ่ะ เอาละครับลดรอบเหลือการแข่งขันห้ารอบ ผม ขออนุญาตนะฮะ อ่าขอก้มดูนิดนึงเอาละครับเราจะแข่งขันกันห้ารอบสนามครับสปอร์ตหนึ่งร้อยห้าสิบ สองจังหวะครับออกสตาร์ทไปแล้ว อ้าวใครจะเหมารอบ โค้งหนึ่งยูเทิร์นหนึ่งครับ ไม่มีปลอดภัยดีทุกคัน <laughs> ที่ผมหัวเราะไม่ใช่อะไรนะฮะผมก็ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วก็ได้เห็นนะฮะแล้วก็เวลาล้มนี่มันก็เหมือนเหมือนสนุกนะฮะเอาละครับชูศักดิ์ศรีสุขครับ ขึ้นมาเป็นผู้นำครับ อาจีแกมมาเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของสัดส่วนของรถเนี่ยน้ำหนักเยอะกว่านะครับ จากที่ผมเคยขี่มานะฮะ เอ็น เอส อาร์ หนักก็จริงแต่ว่ารถเฮชิงนี่ลดน้ำหนักลงไปเยอะ ใช้ในส่วนของ fairing ของ อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับอ่าทางตรงเบาครับไปฉลุยครับอย่านะบอล บอลอย่านะบอล บอลอย่าทำเสียวนะบอล ถ้าบอลไปนี่นะโอ้โหโลกนี่รับรู้เลยนะ อย่านะอ่ะผมเชื่อมือฮะ ยังไงก็มาดูชูศักดิ์ศรีสุขครับมาลุ้นอย่างเดียวให้ชูศักดิ์ศรีสุขเข้าในครับ บานนิดนึงสำหรับสุโขทัยครับแล้วก็เอาคืนนะฮะ มาถึงตรงนี้นะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ชูศักดิ์ศรีสุขครับ แหมบอลนี่ก็บอกว่าก็ไม่หมูแล้วครับเจอ อาจีแกมมาเข้าไปซูซูกิคันเดียวครับนี่เลยฮะเกาะ ตามหลังมาครับแม่เอาจะเอาครับ ชูศักดิ์ศรีสุขบอกจะเอาแล้วครับ ยังไงก็ได้ลุ้นนะฮะสนามฝนแบบนี้สุไทยแชมป์ซับนี่ ถามว่าชอบไหมนี่ก็ไม่ชอบหรอกครับนักแข่งทางเรียบส่วนมากจะไม่ชอบ อ่าดูชูศักดิ์ศรีสุขครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับเนื่องจากว่าทานบอนเดอร์นะฮะก็ใช้ตัวที่เราไม่ได้รายงานเดี๋ยวในส่วนของอันดับสาม สี่ ห้าอาจจะยังไม่ได้รายงานนะครับจนกว่าจะมีภาพที่ ชัดเจนมาให้ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมด้วยครับเราจะทำการแข่งขันหอมหวนกลิ่น ทู ที Underbone หนึ่งร้อยสามสิบเป็นรุ่นต่อไปเลยนะครับ เราจะแข่งหอมหวนกลิ่น ทู ที หนึ่งร้อยสามสิบ Underbone เป็นรุ่นต่อไปครับเนื่องจากในสนามดูแล้วนะครับ สภาพสนามนั้นยังมีน้ำขังเยอะอยู่นะครับถ้าให้ one make race ในรุ่นไรเดอร์นะฮะจะเป็นรถเล็กนี่เดี๋ยวอันตรายนะครับฉะนั้น Underbone หนึ่งร้อยสามสิบเตรียมตัวได้เลยครับ Underbone หนึ่งร้อยสามสิบเป็นรุ่นต่อไปเตรียมพร้อมได้เลยครับ เราขอเป็นรุ่นที่สองนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับตอนนี้ เตรียมพร้อมมาเลยนะครับ Underbone หนึ่งร้อยสามสิบเป็นรุ่นต่อไปนะครับ มาดูเกมการแข่งขันนะฮะตอนนี้จะเป็นอันดับที่ถ้าให้มองเมื่อกี้นี้ละสายตาไปสอง สาม สี่เอ่อสาม สี่ ห้า น่าน่าจะเป็นคาวาซากิของเอกชัยวรดับเบ้า อ่าไม่สามารถเดาได้นะฮะเดี๋ยวดูเบอร์ก่อนชัดเจนนะครับ ดูณขณะนี้ เป็นคาวาซากิคันเดียวนะฮะสำหรับเอกชัยวรดับ Six Speed Racing Team นะครับ น่าจะเป็นอันดับที่สาม สี่ ห้าอ่ะเดี๋ยวดูภาพรวมนะครับ ผมก็รายงานตามที่ผมเห็นครับอ่านี่สาม สี่ ห้าแน่นอนหนึ่งกับสองไปไกลแล้วครับ แม่ทุกคนขี่ได้ดีครับไม่มีใครลื่นถลายออกไปนอกรันเวย์นะฮะ <laughs> ยังไปได้ดีทุกคันครับยังไปได้ดีทุกคันครับฝีมือใช้ได้แสดงว่าภาคใต้ฝนตกบ่อย ภาคใต้ค่อนข้างจะมีฝนเยอะ ขี่กันบ่อยๆครับสนามฝน อันดับหนึ่งเป็นของ สุรชัยแชมป์ทรัพย์นะครับโอ้โห ชูศักดิ์ศรีสุขอันดับสองครับอันดับสามยังไม่มาทางตรงนะฮะกำลังจะเลี้ยวเข้าทางตรงครับ มาแล้วครับอันดับสามมาทางตรงฮะ นี่ฮะมาแล้วครับผ่านหน้าโคศกยังผ่านดังอ้าว คาวาซากิ อันดับสองอันดับสามสี่ห้าหกนะฮะสามสี่ห้าหกสี่คัน อันดับเจ็ดอันดับแปดครับ ดูเลยนะฮะตอนนี้ ดูหมายเลขคันนี้ฮะ เดี๋ยวให้ภูมิปีพัฒน์นะฮะดึงหมายเลขอ่าหมายเลขเก้าเก้า สิริชัยยนต์เกิดครับ ถ้าเป็นเก้าเก้านะใช่ไหมอันดับที่สามสิริชัยยนต์เกิดใช่ไหม อ่าสิริชัยยนต์เกิดนะฮะผมดูจากเบอร์แบบเบลอๆหน่อยนะไม่ได้เดานะฮะดูจากเบลอๆ โอ้โหไปแบบนิ่มเหลือเกินนะสิริชัยยนต์เกิดขี่รถนิ่มๆไม่มีความโหดร้ายอะไรขี่รถเนี่ยโหทางตรงนี่บิดจังเลยอุ้ยคาวาซากิสองคันครับสามคันทะลุเข้ามา มาสิริชัยยนต์เกิดนี่แหมวันนี้ขี่รถเรียบร้อยเรียบร้อย สิริชัยยนต์เกิด เด่นการดิด อ่าหมายเลขเก้าออกจากการแข่งขันนะวุฒิศักดิ์ข้าวหารบอก ไม่เอาแล้วให้น้องๆพี่ๆเขาสนุกกันนะฮะออกไปก่อนเลยนะจากซิกสปีดและซิ่งทีมสำหรับวุฒิศักดิ์ข้าวหาร บอกไม่เอาฮะตัวใหญ่ล้มดังครับ <laughs> สิริชัยยวนเกิดยังอยู่นะครับอ้าวอ๋อแสดงว่าบอดี้การ์ดอยู่ข้างหลังไม่ยอมขึ้น หมายเลขเก้าสิบเก้าครับและหมายเลขสิบห้า ในอันดับที่สี่ครับสำหรับเอกชัยวรดับ เนี่ย แล้วก็ในอันดับที่ สี่นะและ อันดับที่ห้ายังไม่เห็นนะฮะ ดูอันดับที่ห้าอีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวกล้องเราจับดูอันดับที่ห้า อันนี้เป็นที่สามกับที่สี่นะฮะเด่นการดิดเอกชัยวรดับเนี่ยฮะอันดับที่ห้าดูเบอร์ครับ สี่ห้าหกอะไรเนี่ย อ๋ออมตะทองทองนวลครับ อมตะทองนวลในอันดับที่ห้า ที่หกยังไม่เห็นนะฮะ แม่ขี่เรียบร้อยมากเลยอ่ะเด่นการดิดอ่ะ ขี่รถเรียบร้อยเรียบร้อย เหมือนเหมือนไปจับจ่ายนะซื้อข้าวแกงเลยอ่ะ แหมโค้งเคิงไม่มีบวกเลยอ่ะ แหมไปนิ่มๆเลยนะ ดูครับนี่คือตำแหน่งที่สาม สี่ ห้า หกนะฮะ <laughs> ดูเด่นการดิดครับหมอบเหมิบไม่มีฮะ ไปแบบ นั่งเรียบร้อยฮะขี่รถไม่มีแบบ แววว่าจะซิ่งเลยนะฮะ สิริชัยยนต์เกิดแหมพอทางตรงนี่โอ้โหคันเร่งนี่เปิดร้อยเลยนะ ถ้าเปิดได้ร้อยยี่สิบเปิดไปแล้วนะฮะ เปิดคันเร่งแบบหมดปลอกเลยฮะทางตรง เด่นการดิดนะฮะ ยาวมายาวมาฮะสิริชัยยนต์เกิดนะฮะกับตำแหน่งที่สามครับไม่รีบร้อนครับ โทรคุยกันแล้วฮะบอกว่าสนามนี้ผมไม่รีบ แหมนานๆจะเจอสนามน้ำๆแบบนี้นะ โอ้โหกองเชียร์ก็มากันเยอะเลยนะฮะอมตะสี่ห้าหกอาจารย์เด่นพิปอนสิบเก้าทั้งใจ อ่าพาอาลากานิดอะไรเขาเห็นฝนแก่นยิ้มเลย อ่าเดี๋ยวก็รู้ ยาวมาครับสำหรับสู่ไทยแชมป์ซับบอลดอนตูมฮะจรวดทางเรียบ ขับขี่นะฮะจาก อี เอ็น เจ ที นะฮะ สำหรับสู่ไทยแชมป์ซับนี่ถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ฝนตกนี่ขาดขาดนะฮะสำหรับสู่ไทยแชมป์ซับ ขาดจริงนะครับขาดจริง ไร้คู่ต่อกรครับบอกได้คำเดียวว่าถ้าฝนตกนี่ ไร้คู่ต่อกรจริงๆนะครับ อันดับที่สองชูศักดิ์ศรีสุขก็โดนทิ้งห่างเหมือนกันนะครับ แหมไม่งั้นได้ดูอาจิกาม่ามันๆเลยนะฮะ ขอบคุณอีกครั้งนะฮะในการแข่งขันในครั้งนี้ของ FMSCT Thailand Road Racing สองพันยี่สิบห้า สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ของการชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สี่ใครอ่ะโอ้โหใคร ธันวาสมสง่าเหรอ สงสัยเมื่อคืนเพลียเปล่านอนอยู่ข้างๆผมอ่ะ เบอร์อะไรน่ะสามสิบ โอ้ยบักธันวาเอ้ยมึงมาเห็ดทั้งสี่เนาะบัดนี้เนาะคนบ้านใกล้ๆผมห่างบ้านไผ่เจ็ดสิบกิโล คนบ้านใกล้ๆกันธันวาสมสง่าไปนะไปไม่ลามาไม่ไหวเลยอ่ะ อ๋อไปต่อเนาะป้า คนสารคามนี่ใจสู้จริงๆเลย อ้าวสู่ไทยแชมป์ซับยังยาวมาครับธันวาสมสง่าไปต่อได้ครับแม่ อึดฮะแค่กินข้าวเหนียวฮะแค่อึด ใจอึดฮะเหมือนผมฮะกินข้าวเหนียวฮะก่อนแข่งต้องกินข้าวเหนียวหมูปิ้งฮะ อ่า เมื่อไหร่จะตีธงอ่ะ อ่าธงหมากลุกยกขึ้นแล้วเข้ามายาวๆครับ สู่ไทยแชมป์ซับครับ เป็นอันดับที่หนึ่งนะฮะ ผ่านมาเรียบร้อยครับ อันดับที่สองครับ ยาวๆมาเหมือนกันนะฮะ สำหรับหมายเลขสิบเอ็ด มาไหมมาไม่มา มาเหมือนกันครับซูซูกิอาจิแกมมาอันดับที่สองนะฮะ ตำแหน่งที่สาม อยู่ไหมเด่นการดิดขี่รถเรียบร้อยขนาดนี้ยังอยู่ฮะ ยังมาได้ดีฮะสำหรับ เด่นการดิดนะสิริชัยยวนเกิดเข้าเส้นมาเรียบร้อย แล้วก็ตามมาด้วย โอ้โหเอกชัยวรดับนะที่สี่เนาะ ส่วนตำแหน่งที่ห้าน่าจะเป็นสี่ ห้า หกนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะรายงานผลอย่างเป็นทางการและทำพิธีมอบรางวัลกันนะครับตอนนี้ เรามาดูไฮไลท์ภาพสวยๆนะฮะกันนะฮะก่อนที่จะไปพบกับผู้ทำรายการครับ กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตกับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing สองพันยี่สิบห้า นะครับ หลังจากที่ฝนกระหน่ำแล้วกลับมาแข่งอีกครั้งหนึ่งนี่ ในรุ่น สปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะหอมหวนกินดูทีนะครับ ได้รับเกียรติจากคุณจุธารัตน์อินทรปักครับท่านผู้การฝ่ายขายและการตลาดภาคสนามบริษัทคอมโมโตจำกัด ขึ้นให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ โดยจะมอบตำแหน่งที่ ห้า ให้กับอมตะทองนวลครับ บริษัทสมบัติ สองสี่เก้าเก้า แอนอมตะ สองสี่เก้าเก้า เจ๊ผู้จัดให้ทนายโต้งเจ๊จอยกิจสมบัติ พี่เอกการดิดช่างเสือบิวตี้ซิกสปีดนะฮะ ก็ในรุ่นนี้ก็ยังมีรางวัลพิเศษด้วยนะครับ และอันดับที่ สี่ นั้นนะครับ ก็ยังเป็นของเอกชัยวรดับฮะจาก Six Speed Racing Team นะครับ นอกจากนั้นต้องขอบคุณในผู้สนับสนุนนะ ไม่ว่าเป็นพิซโซน จีฮักฮุย เอ็ม เอฟ แซด Racing Speed แปดร้อย นะฮะเฮงสกรูเสียเก๋อะไรแต่ง นะฮะสวิตลูปเจ็ดหนึ่งนะครับ ดี ดี ซี Sprocket ครับ และมาที่อันดับที่ สาม นะครับ เป็นของสิริชัยยนต์เกิดนะฮะ เสียเก๋พันท้ายนะฮะ เสียเก๋พันท้ายช่างนิ่มหนองแคอู่ช่างอาจยนตการในพิเรนนาวินโมเดลอำเภอสองเมืองสุราษฎร์ธานีครับ ก็ยังมีผู้สนับสนุนเพิ่มเติมอีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โบชิไทยแลนด์นะฮะ ดี ดี ซี Sprocket นะฮะ แล้วก็ไทก้า ซูดเฮลเมต ที เอช หมวกกันน็อกนะฮะ ปั๊มอะไหล่เซ็นเตอร์ และมานำรองชนะเลิศนะฮะตำรวจชูศักดิ์ศรีสุขครับคองเต็งเลสซิ่ง ลงกลึงมงคลนครศรี จี เอส เอ็ม Racing พีตังชูมณีชอธนพัฒน์สอธีรกิจไพศาลเลสซิ่งทีมจังหวัดตรังนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มอะไหล่เซ็นเตอร์ฮิปโป ซี ดี ไอ แอล ซี Racing ไอ พี Racing Six Speed Speed Part นะฮะ Hero Windscreen นะฮะไทยแลนด์เซอร์กิต FMST Hot Time อะไรตลาดบุญทรัพย์ครับ และชนะเลิศครับ เป็นของบอลดอนตุ้ม สูตรไทยแชมป์ทรัพย์ครับ Eat Entity Racing Team พี ซี เอ็ม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ และยังได้รับรางวัลหมวกกันน็อกผลิตภัณฑ์ ขออภัยฮะ ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์เบรกหน้า เอ็ม เอฟ แซด Racing ครับ ในรุ่นนี้มีรางวัลพิเศษให้ เอ็ม เอฟ แซด Racing พับเบรกยินดีด้วยสำหรับสูตรไทยแชมป์ซับ ในรุ่นสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ขอบคุณคุณจุฑารัตน์อินทรปักครับท่านผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดภาคสนามบริษัทคอมโมโตจำกัดจากพิลลี่นะครับ ขอบพระคุณครับ ยินดีด้วยครับ